นี่น้องควายนะฮะ น้องควายลุยน้ำกินหญ้านะฮะ เพลินๆของเขาเลย อยู่กันเป็นแก๊งนะฮะ ไม่ใช่ควายผมหรอกครับ ควายน้าครับ ควายน้าข้างบ้าน นะครับ แก เลี้ยงไว้เพลินๆครับ อนุรักษ์ ควายไทยนะครับเพราะว่า คนเลี้ยงน้อยลงละทุกวันนี้ เรามองเห็นแต่ควายเหล็กกันแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้เลี้ยงไว้ใช้งานหนักแล้วหรอกครับ เลี้ยงไว้เป็นเพื่อนครับแก้เหงา ครับควายพวกนี้ เห็นไหมฮะ สมบูรณ์เขาชอบลุยน้ำครับตรงไหนมีน้ำเนี่ยควายมีความสุขมากนะฮะ นาตรงนี้ก็ เขาขังน้ำไว้นะ ขังน้ำไว้แล้วก็ให้ควายมาอยู่ ควายก็อยู่เล่นไปนะครับ โชว์ตัวใหญ่เลย เอามาแล้วนะ เอามาแล้ว ซูมดูเลยครับ เห็นผมเขาก็มางงละ ถ่ายไรชั้นมนุษย์ถ่ายไรชั้นสวัสดี ควาย มนุษย์ถ่ายไรชั้นฉันแอคท่าให้ดูเลยเห็นไหมฮะเก่งมาก